สวัสดีค่ะ ชาวราศีมังกรนะคะสำหรับคลิปในวันนี้นะคะ จะเป็นการดูดวงความรักของชาวราศีมังกรนะ ประจำเดือนเดือนนี้เดือนอะไร เดือน กันยายนนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะจ๊ะ สำหรับชาวราศีมังกรจะหมายถึงท่านที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมนะคะ ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมนะ มาดูกันนะคะว่าชาวมังกรความรักจะเป็นยังไงกันบ้างในช่วงเดือนกันยายนนะคะ จริงๆแล้วคลิปเราจะจะคาบเกี่ยวนะ <laughs> ช่วงเดือนกันยาจนถึงต้นเดือน <laughs> ตุลานะคะ บางคนก็อาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจบางทีมาฟังแล้วงงๆนะคะ ก็คือจะดูประมาณ คาบเกี่ยวเนาะสองเดือนนะคะ อ่ะ เปิดมาใบแรกนี่ ไพ่สี่ถ้วยเลยนะ ไพ่สี่ถ้วยก็ไม่ไม่ดีหรอกนะในเรื่องของความรักอ่ะมันให้ความรู้สึกเหมือนกับแบบ ไม่ได้ดั่งใจนะ เป็นความรักที่ไม่ได้ดั่งใจของฉันเลยอะไรประมาณนั้นนะคะ ไม่พอใจนะคะ ไม่สมหวัง เซ็งเบื่อ นะเป็นไปได้หมดเลยนะคะสำหรับชาวราศีมังกรในช่วงนี้นะคะเพราะฉะนั้นเรื่องของความรักก็ มันเหมือนกับเขาเรียกอะไรเหมือนกับแบบ อาจจะหวานกันแค่ในช่วงแรกๆอ่ะนะคะสักพักผ่านไปเวลาผ่านไปมันก็ จืดจางไปตามกาลเวลานะ เพราะฉะนั้นเอาดีๆนะเรื่องของความรักบางทีมันอาจจะไม่ได้ดั่งใจเราไปสักตัวอย่างหรอกอ่ะอันนี้จะเห็นว่าอิทธิพลของ เอ่อพ่อแม่ผู้ปกครองอะไรอย่างเงี้ยหรือว่า ญาติพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยนะเข้ามาเกี่ยวข้องพอสมควรนะคะอาจจะเป็นเอ่อพ่อแม่อาจจะไม่ปลื้มก็ได้นะคะอันนี้ก็มีส่วนนะคะซึ่งบางครั้งมันทำให้เราเองเนี่ยอาจจะต้องพิสูจน์ตัวเองเยอะสักนิดนึงนะคะว่าโอเคแหละนะสามารถอยู่ด้วยกันได้อะไรอย่างนี้นะคะ โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าในเรื่องของความรัก ในช่วงของรักต่างวัยอย่างเงี้ยก็จะเป็นเรื่องที่ลำบากสักเล็กน้อยนะคะ ไม่เล็กน้อยเราก็เยอะแหละอืมมันให้ความรู้สึกว่าเราต้องพยายามฟันฝ่าอุปสรรคพอสมควรในเรื่องของความรักนะกว่าจะสำเร็จถามว่าจะสำเร็จไหมมีโอกาสได้นะคะมีความสำเร็จคุณได้ไพ่ victory มาด้วยนะเพียงแต่ว่าความสำเร็จเนี่ยมันต้องผ่านระยะเวลาพอสมควรนะคะในการที่พิสูจน์ตัวเองอย่างที่บอกตั้งแต่ต้นนะต้องพิสูจน์ตัวเองสักนิดหนึ่งนะมันไม่ง่ายอ่ะนะคะเอาไว้ว่าเป็นความรักที่ไม่ง่ายนะ อุปสรรคก็นี่ไงพ่อแม่พี่น้องเขานี่แหละนะอุปสรรคของเรา นะคะผู้ใหญ่อาจจะไม่ปลื้มอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะอยากให้ไปอยู่กับคนอื่นอะไรประมาณนั้นนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วนำเป็นได้เป็นเป็นในกรณีอีกอย่างนึงก็คือว่า บางครั้งเราอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นชีวิตของเราอะใช่ไหม เออแล้วมันเรารู้สึกว่าเป็นชีวิตของเราแน่นอนว่าไม่มีใครมันเก่งมาตั้งแต่เกิด ทุกคนต้องผ่านการเรียนรู้ด้วยกันทั้งนั้นถูกไหมคะผิดถูกอะไรยังไงแต่ว่าด้วยความที่บางทีบางครั้งเนี่ยชาวราศีมังกรใจอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าเป็นความรักที่แบบ เอ่อคนเรารักกันใช่ไหมมันก็ต้องแบบเอ่อเรียนรู้ซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ยฟันฝ่าไปด้วยกันอะไรประมาณนั้นอ่ะนะเออเขาเขาอะไรลองผิดลองถูกไปด้วยกันอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะแล้วก็ เขาเรียกอะไรอ่ะ มันเป็นความรักที่ไม่ราบรื่นจริงๆถามว่าเรารู้คิดว่าชาวราศีมังกรเองก็คงจะรู้แหละนะคะรู้อยู่แล้วว่ามันมีอุปสรรคแต่ด้วยความที่เรารู้สึกว่าเราเราอาจจะคิดว่าคนนี้เป็นคนที่ใช่สำหรับเราไง พอเป็นคนที่ใช่มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าเออเรามีแรงกายแรงใจพออะไรอย่างเงี้ยนะแล้วเราก็อยากจะแบบ อยู่ด้วยกันไปแบบ <laughs> เอาให้รอดอ่ะเออประมาณนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นถามว่าเรื่องความรักนี่สมหวังไหมมันไม่เชิงมันไม่เชิงไม่สมหวังแล้วก็มันไม่เชิงแบบจะผิดหวังด้วย เพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับตัวเรานะว่าเราเองอ่ะพร้อมหรือเปล่าอืมพร้อมที่จะฝ่าไปไหมเอาเป็นว่าบอกเลยเลยอุปสรรคครั้งนี้ในเรื่องความรักของคุณนะคะไม่ง่ายเออบอกไปเลยนะไม่ง่ายหรอกนะคะค่อนข้างยากเลยทีเดียวนะคะแต่อย่างที่บอกนะคะว่ามันโอกาสมันมีมันมีอ่ะแต่อยู่ที่ตัวเรานะเราต้องเราต้องพยายามนะอืมหลายสิ่งหลายอย่างอาจจะไม่ถูกใจอย่างที่บอกนะคะพวกคุณได้ไพ่สีถ้วยมันไม่มีทางคือไม่มีอะไรเข้าทางเราเลยอ่ะเอาง่ายๆนะอยากจะได้อะไรคืออะไรอยากได้อย่างนึงมันก็จะเจออีกอย่างนึงอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างมันดูแบบ เหมือนทุกอย่างมันดูต่อต้านเราไปหมดอ่ะเออไม่มีหรืออาจจะหมายถึงว่าไม่มีใครเห็นด้วยกับเราสักคนเลยก็ได้นะตัวเองนะ เออเขาอาจจะมองว่านี่มันอาจจะไม่ใช่ความรักที่เราอยากจะได้ก็ได้นึกออกปะก็ยังงงอยู่นะแล้วคนอื่นเขารู้ดีกว่าเราได้ไง <laughs> เราอาจจะสงสัยก็ได้นะ <laughs> ไม่มันรู้ดีกว่ากูได้ไงวะอะไรเงี้ยใช่ป่ะแต่อย่างที่บอกนะคะว่าบางครั้งเนี่ยนะคะการฟังคำแนะนำคนอื่นเนี่ย ไม่ใช่เรื่องแย่นะเนี่ยคุณได้ไพ่ suggest มาสองอันเลยคำแนะนำมาสองอันเลยนั่นแปลว่าจริงๆอ่ะถามว่า คือคำแนะนำฟังได้นะเออเนี่ยอย่างมานั่งเปิดฟังเนี่ยพูดโม้โม้เมาเมาให้ฟังเนี่ยนะคะฟังได้นะ ส่วนจะตัดสินใจยังไงขึ้นอยู่กับตัวเรานะคะคือจริงๆถ้าใครตามดูมาจะบอกตลอดแหละนะคะว่าชีวิตคุณคุณต้องเป็นคนตัดสินใจเองนะคะทุกสิ่งอย่างที่วางมาทั้งทั้งเนี้ยมันเป็นเพียงแค่คำคำแนะนำเฉยๆนะคะเป็นมันเหมือนกับชี้เป้าอ่ะเออบางจุดที่บอกว่าโอเคอันนี้น่าจะลุยนะเอออันนี้เนี่ยแต่ว่าจะสำเร็จหรือเปล่าอยู่ที่ตัวเรานะคะอยู่ที่การตัดสินใจของเราด้วยเพราะว่าไม่มีใครมันจะรู้ดีกว่าตัวเราเองหรอกนะถ้าเราไม่โกหกตัวเองนะเออที่สำคัญคุณต้องจริงใจกับตัวเองด้วยนะ เออเพราะจริงๆไพ่ใบนี้นะมันเป็นตัวที่บอกว่าคุณเองอ่ะจะต้องเป็นคนที่รู้ตัวเองดีที่สุด นะคะ รู้ดีที่สุดคือตัวเราไม่ใช่คนอื่นนะคะเพราะฉะนั้นการตัดสินใจเนี่ยขึ้นอยู่กับตัวเราทั้งหมดเลย คุณจะมีความสุขหรือจะมีความทุกข์อยู่ที่ตัวคุณนะคะคนอื่นก็ให้ได้แค่คำแนะนำ เหมือนกับว่าอะไรผ่านน้ำอะไรนะอาบน้ำร้อนมาก่อนไหมผ่านน้ำร้อน <laughs> อาบน้ำร้อนมาก่อนอ่ะนึกออกป่ะเราฟังเขาได้คือแต่ละคนน่ะ สามารถที่จะเป็นบทเรียนให้เราได้เรียนรู้นึกออกไหมคะแล้วก็แก้ไขข้อที่เราคิดว่ามันน่าจะแก้ไขหรือทางคือคุณนึกออกไหมคนเรามักจะเก่งนะเวลาที่เป็นเรื่องชาวบ้านอ่ะ เออเนี่ยลักษณะนั้นเลยนะคือเรื่องชาวบ้านนี่เก่งมากแต่พอเรื่องตัวเองแม่งคิดไม่ออกนึกออกปะ <laughs> เพราะอะไรเพราะเขาบอกว่าความรักทำให้คนตาบอดนึกออกปะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเวลาที่เราแบบรู้เรื่องชีวิตตัวเราดีเท่ากับเวลาที่เราไปรู้เรื่องชาวบ้านเขาอะนั่นแหละ อืมชีวิตเราจะไม่มีปัญหา นึกออกไหมแก้ได้ใช่ไหม <laughs> มันจะเป็นอย่างนั้นนะแต่พอเป็นเรื่องตัวเองเนี่ยแบบอุ๊ยตายแล้วฉันหาทางออกไม่ได้อะไรเงี้ยมันจะเป็นลักษณะนั้นไม่ใช่เรื่องแปลกนะต้องบอกไว้ก่อนนะคือหลายๆคนเป็นแบบนั้นแหละไม่ใช่เฉพาะราศีมังกรหรอกนะคะไม่ใช่เฉพาะคุณด้วยนะหลายคนก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะคะเพราะอะไรเพราะว่าบางครั้งมันมีคำว่าถ้าอย่างนั้นถ้าอย่างงู้นถ้าอย่างนี้ตลอดมันมักจะมีข้ออ้างข้อแก้ตัวอยู่ตลอดเวลาถ้าเป็นเรื่องตัวเองถูกไหมเออมันจะเป็นอย่างนั้นคือคือคือคนเราเป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรแต่ใดๆก็ตามนะคุณจะมีความสุขหรือไม่มันก็ขึ้นอยู่กับตัวเรานะคะขึ้นอยู่กับตัวเราว่าสามารถค้นหาความสุขที่แท้จริงของตรงนี้หรือเปล่าเพราะฉะนั้นเรื่องของความรักเนี่ยบอกเลยว่ามีแต่เหนื่อยนะคะสำหรับใครที่เป็นโสดนะเป็นโสดนี่คือแต่งงานช้ามากนะคะแต่งงานช้านะสำหรับบางคนนะคะคืออาจจะชอบอาจจะอะไรไม่ใช่ว่าไม่มีคนชอบนะตัวเองก็ชอบคนนั้นชอบคนนี้อยู่นะเออแล้วก็มีคนที่ชอบเราด้วยนะคะเพียงแต่ว่าเราอาจจะติดนู่นติดนี่ติดนั่นเยอะอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นคนที่แบบว่ามีความสันโดษรักสันโดษสูงคือเขาตอนนี้มันไพ่ใบนี้ไม่ค่อยดีนะเรื่องความรักบอกเลยสองใบนี้ไม่ค่อยดีเอาดีนะไม่ให้ความรู้สึกว่าเราเป็นคนที่แบบบางครั้งมันอาจจะเราไม่ค่อยใส่ใจหรือไม่ค่อยแคร์คนอื่นด้วยนะตัวเองอ่าเป็นอย่างนั้นเนี่ยเราจะรู้สึกว่าแต่ละคนเนี่ยทำอะไรไม่ได้ดั่งใจเราเนี่ยคุณต้องเข้าใจก่อนนะว่า คือแต่ละคนเนี่ยเขาก็มีความคิดมีความรู้สึก นึกออกปะซึ่งแตกต่างกันนะเราไม่สามารถที่จะไปบังคับกฎเกณฑ์อะไรใครได้นะเราจะไปออกคำสั่งแบบสั่งให้คนนั้นคนนี้ทำให้ได้ดั่งใจเราทุกอย่างมันเป็นไปไม่ได้นะจ๊ะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เหมือนตัวเราแหละเราชอบไหมถ้าคนมาชี้ชี้สั่งเราบ่อยๆออกคำสั่งบ่อยๆอย่างเงี้ย เราชอบไหมคิดว่าคงไม่นะคะชาวมังกรไม่ชอบอยู่แล้ว <laughs> ไม่ชอบให้ใครมาบงการชีวิตตัวเองนะแต่ชอบบงการชีวิตคนอื่นนะ <laughs> อันนี้มันก็จะเป็นข้อเสียสำหรับชาวมังกรนะคะในเรื่องความรักนะคะเพราะฉะนั้นให้จำเอาไว้เลยว่านะคะสิ่งที่เราเราสามารถ support คนอื่นได้เรารักคนอื่นได้เราให้ความความใส่ใจคนอื่นได้แต่เราไม่สามารถที่จะไปบังคับจิตใจคนอื่นได้นะอันนี้เป็นจิตที่ต้องระวังสำหรับชาวราศีมังกรนะคะตรงนี้นะให้ระวังระมัดระวังเอาไว้นะคะใส่ใจเขาใส่ใจเราเขาเลยเอาใจเข้ามาใส่ใจเราด้วยนะอย่าคิดหรือมองเนี่ยเพราะในแง่ของตัวเอง อันเนี้ยไม่ดีนะคะและที่สำคัญคือเวลาที่เรารักใครเนี่ยสิ่งที่สำคัญคือเราอย่าคิดเองเออเองสรุปเองเด็ดขาดเนี่ยคุณมีไพ่คิดเองเออเองสรุปเองเนี่ย ไพ่เมเจอร์นั่นเลย <laughs> นึกออกไหมเออคิดเองเออเองสรุปเองเราคิดว่ามันต้องอย่างนี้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  ตลอดอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยจะมีปัญหาไงอ่าเพราะฉะนั้นถ้ามีแฟนคือมีปัญหาแน่นอนนะคะเพราะเป็นคนที่ประเภทแบบชอบ control ชอบควบคุมนะคะแล้วอาจบางครั้งอาจจะไม่ได้ใส่ใจบางครั้งอาจไม่ใส่ใจความรู้สึกหรือไม่ได้ใส่ใจความคิดของคนอื่นมันจะเป็นลักษณะนั้นบางทีคุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันก็ฟังนะอะไรแต่มันไม่ใช่อะตัวเองตัวเองก็เข้าใจนะคำว่าฟังอะ ฟังน่ะใช่แต่ว่าลักษณะของการวิธีการในการแก้ไขปัญหาคือมันก็ยังเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางจักรวาลอยู่ดีไงอ่ะนั่นคือข้อเสียนะคะสำหรับชาวราศีมังกรนะ เพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยการใส่ใจคือต้องใส่ใจจริงๆนะต้องเข้าใจแล้วก็มองในมุมของเขาบ้างนะคะอย่ามองแต่มุมตัวเองอย่างเดียวไม่ได้เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยคือมันก็จะทำให้อย่างที่บอกไงความรักมีปัญหาแน่ๆนะคะมีปัญหาแน่นอนอ่ะปัญหามากปัญหาน้อยขึ้นอยู่กับว่าตัวคุณน่ะ สามารถทำให้มันเกิดปัญหาได้มากหรือน้อยเออมันอยู่ที่ตัวเรานะคะทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าอย่างที่บอกคนโสดก็คือถามว่ามีโอกาสมีนะแต่ต้องใส่ใจให้มากขึ้นนะคะที่สำคัญคือแบบ ต้องใช้ความพยายามอ่ะอืมคือคือไพ่เนี่ยชี้บอกเลยนะอีนี่ไม่พยายามนะอืมเหมือนกับว่าได้ก็เอาไม่ได้ก็ไม่สนนะเออมันจะเป็นลักษณะนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่ามาถามนะว่ามีคนเออจะได้มีมีแฟนเมื่อไหร่ไม่ต้องมาถามนะคะ มันอยู่ที่ตัวคุณ <laughs> เออนะคือไม่ใช่แบบว่าแบบโอ้โหถ้าไม่ชอบก็ไม่สนเงี้ยมันก็ไม่ได้นะตัวเองนะจะหาแต่แบบง่ายๆมันก็ไม่ได้นะเพราะว่าเวลาคนที่มาแบบง่ายๆมันก็จะไปแบบง่ายๆเช่นเดียวกันความรักมันอยู่บนพื้นฐานความรู้สึกแล้วก็ความเข้าใจความเชื่อใจนะคะเพราะฉะนั้นคือจริงๆแล้วเนี่ยแล้วมันก็มีอีกเยอะแยะเอาที่คือมันมันเยอะนะคะคนที่สามารถอยู่ด้วยกันไปตลอดรอดฝั่งได้จริงๆนั่นแปลว่าคือเขาก็ต้องรักกันจริงๆอ่ะความรักจริงๆคือมันต้องไม่มีเงื่อนไข ก็ถึงบอกว่ารักมันไม่มีข้อแม้รักไม่มีเงื่อนไขไม่มีหาอะไรเลยนะจริงๆแล้วคือรักก็คือรักนะคะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยคุณได้ไพ่ love มันขึ้นมาสองใบคือรักก็คือรักต้องรักจริงๆนะเออคำว่ารักนี่คือเรามันไม่ใช่แปลว่าเราต้องยอมตลอดมันไม่ใช่นะตัวเองนะคุณต้องเข้าใจก่อนนะคะรักคือความเข้าใจ นะคะเราเข้าใจเขาเขาเข้าใจเราแบบนี้มันถึงจะอยู่ด้วยกันได้ถึงจะเป็นคู่แท้กันจริงๆนะคะไม่ได้หมายความว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะต้องเป็นฝ่ายที่ยอมตลอดทั้งชีวิตไม่ใช่นะคะอย่างนั้นมันไม่ใช่ความรักนะตัวเองนะมันเป็นความเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้นะคะมันเป็นการที่คอยบงการแล้วคอยควบคุมชีวิตคนอื่นซึ่งอันนั้นมันไม่ใช่ความรักนะจ๊ะเพราะนั้นคือต้องต้องเข้าใจซะก่อนบริบทซะก่อนว่าความรักที่แท้จริงเป็นยังไงนะอ่าถ้าอย่างนั้นนะคือถ้าเราสามารถทำความเข้าใจกันได้มันจะทำให้ชีวิตรักของเรามันมีความสุขนะมีความสุขไม่ใช่เฉพาะเรานะคะความสุขต้องความสุขต้องเกิดขึ้นทั้งสองฝ่าย ตัวเองนึกออกไหมคะไม่ใช่คุณคุณ happy คุณอาจจะรู้สึกดีก็ได้นะคุณสามารถบงการชีวิตคนอื่นได้เขาทำตามที่คุณบอกทุกอย่างคุณพูดอะไรเขาฟังหมดอย่างเงี้ยแบบนี้มันไม่ใช่ตัวเอง <laughs> แบบนี้ไม่ใช่นะเออบางทีเขาอาจจะเก็บกดก็ได้มันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เขาไม่อยากจะพูดคุณกับไม่อยากจะพูดกับคุณก็ได้หรือพูดไปแล้วคุณไม่ยอมฟังเขาก็ได้คุณไม่เคยใส่ใจเขาก็ได้แล้วสุดท้ายคือมันก็จะไปสิ้นสุดอยู่ที่การ เขาเรียกอะไรการแตกแยกอ่ะอืมมันก็เกิดความแตกแยกเปิดคือคุณต้องเข้าใจนะเวลาแก้วมันมีรอยร้าวมันยากที่จะประสานนะตัวเองนะมันเลิกสถานเดียวนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณเจอคนที่ใช่คุณจริงๆนะแล้วคุณเป็นคนที่คุณรักเขาจริงๆอ่ะ ให้พึงระวังตรงนี้เอาไว้ให้มากๆนะสำหรับชาวราศีมังกรนะคะให้รักษาคนที่ดีๆที่เข้ามาในชีวิตคุณไว้ให้ดีนะคะรักษาเอาไว้นะเตือนเอาไว้ก่อนนะจ๊ะ <laughs> รักษาเอาไว้เสียก่อนก่อนที่คุณจะเสียเข้าไปนะคะทีนี้เรื่องของความสัมพันธ์ภายในครอบครัวก็เช่นเดียวกันนะคะก็อีหลอบเดียวกันเลยนะคะเป็นในลักษณะนั้นเลยนะคะ คือบางครั้งเนี่ยนะโดยเฉพาะเนี่ยถ้าเกิดมีลูกมีเมียอะไรเงี้ยที่เป็นเรื่องเป็นราวนะหมายถึงแต่งงานตบแต่งกันเข้าบ้านแล้วเนี่ยมันก็จะมีปัญหาจุกจิกหลายสิ่งหลายอย่างเข้ามานะเรื่องของเอ่อเรื่องของการเงินอะไรอย่างเงี้ยก็มาเกี่ยวข้องด้วยเรื่องของค่าใช้จ่ายเรื่องของความรับผิดชอบอะไรที่มันเยอะขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นมันอาจจะมีหลายๆสิ่งหลายอย่างที่แบบเออสมมติว่าคนแบบเพิ่งแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยนะเนี่ยมันก็จะมีไพ่นะบางทีเพิ่งแต่งงานมันอาจจะมีบางเรื่องบางอย่างเนี่ยที่เราไม่เคยรู้มาก่อนบางทีด้วยความที่แบบความที่รักกันนึกออกปะรักกันแล้วอยากจะอยู่ด้วยกันยังไงฉันก็อยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยออกไหมเออโดยที่ไม่ได้สนใจอะไรอย่างเงี้ยนะบางทีมันก็จะคุณก็กำลังจะต้องเผชิญกับปัญหาอะไรบางอย่างที่คุณคาดไม่ถึง นะที่คุณอาจจะไม่เคยคาดคิดว่าคุณจะเจออ่ามันจะเป็นในลักษณะนั้นแต่ถามว่ามันแย่ไม่ได้แย่นะตัวเองอย่างที่บอกนะคะว่าเวลาที่เราแบบเออถ้าเรารักกันจริงๆอ่ะ ปัญหามันมีไว้ให้แก้นะคะอุปสรรคมีเอาไว้ให้เราข้ามผ่านมันไปเรื่องของความรักก็เช่นเดียวกันนะคะทุกคู่รักเนี่ยล้วนแล้วแต่มีอุปสรรคแหละมีปัญหาแหละทุกอย่างทุกคนทุกคู่มีหมดนะคะอยู่ที่ว่ามีมากมีน้อยแล้วก็แต่ละคู่เนี่ยเขามีวิธีการวิธีการในการจัดการแก้ไขปัญหาที่แตกต่างกันวิธีการรับมือที่ต่างกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับชาวราศีมังกรก็เอาใจช่วยในเรื่องของความรักอาจจะไม่ได้สะดวกอะไรแบบเขาเรียกอะไรอาจจะไม่สุขสมหวังก็แล้วกันนะไม่ได้แบบไม่ได้ดั่งใจอะนะคะแต่ถามว่ามีคนรักไม่มีนะคะมีโอกาสมีมีคนรักแหละคู่แท้ด้วยเอาดีๆนะคะเป็นคู่รักคุณอะคุณเจอเขาแล้วนะอย่างที่บอกไว้นะคะว่าถ้าเจอคนที่ดีๆคนที่เขารักเราจริงๆอะต้องรักษาน้ำใจเขาไว้ให้มากๆนะรักษาเอาไว้ให้ดีนะจ๊ะก่อนที่คุณจะเสียเขาไปนะเตือนเอาไว้แล้วกันนะสำหรับชาวราศีมังกรนะคะอ่ะก็หวังว่าคลิปในวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับชาวราศีมังกรทุกๆท่านนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะสวัสดีค่ะ